สวัสดีครับ วิธีการโอน Trx จากกระเป๋า TronWallet นะครับผมไปที่สตางค์โปรนะครับผมอ่าก็คือก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปเอานะครับ รหัสกระเป๋านะครับ อยู่ที่สตางค์โปรก่อนนะครับผมซึ่งเข้ามาที่สตางค์โปรนะครับ เราก็มานะครับผมที่นะครับโปรไฟล์นะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่ยอดเงินนะครับผมตรงนี้นะฮะจากนั้นแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมาที่ตัวเหรียญ Trx นะครับ นะครับเลื่อนมาเอากระเป๋านะครับ Trx นะครับ <coughs> นะครับ ก็คือให้แตะที่ตรงฝากนะครับ ผมเลือกที่ตรงฝากนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นนะครับ ตรง คิว อาร์ code ขึ้นมาให้เรา แล้วก็แตะที่ตรงนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่นะครับ ผมแตะปุ๊บนะครับ เพื่อเป็นการ copy link นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็กลับมาที่หน้ากระเป๋านะครับ แล้วก็นะครับแตะโอนนะครับ ส่งเหมือนเดิมนะครับ ส่งโอนฝากเหมือนกันเลยนะครับ ผมแตกต่างกันแค่เราใช้รหัสกระเป๋าของสตางค์โปรมาใส่แทนรหัสกระเป๋าตัว TronWallet แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่ยอดลงไปนะครับ ผม หนึ่ง ผมจะโอนไปสัก หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน เหรียญนะครับ จากนั้นก็มาแตะที่ตรงข้างล่างนี้นะครับ ผมแถบนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดนี้ใส่รหัสกระเป๋านะครับ รหัสกระเป๋าของสตางค์โปรที่ผมได้คัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แตะที่ตรงวางครับ อ่าตรงนี้จะใส่ชื่อหรือไม่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองใส่ดูนะครับ S อ่า S T แล้วกันนะคำย่อสตางค์โปรแล้วก็ต่อด้วยชื่อผม นะครับ อย่างนี้นะครับ และต่อแล้วก็แตะที่ตรงนี้นะครับ อืมก็จะเป็นชื่อผม พอรอบต่อไปเสร็จปุ๊บ เวลาเอากระเป๋านี้มาวาง มันก็จะขึ้นชื่อผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แตะที่ตรงแถบนี้ได้เลยครับ อ่า แตะอีกทีนึงครับ แล้วก็ใส่ ลายนิ้วมือหรือว่า รหัสผ่านนะครับ เมื่อกี้มันก็จะ โอน อันนี้คือคือโอนสำเร็จแล้วนะครับ เป็นสีเขียวเนี่ยครับ อ่า ซึ่งเมื่อกี้ผมได้โอนมาแล้วรอบนึงนะครับ ซึ่งก็จะรอ นานพอสมควรนะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้ แต่นี้ก็คือเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นยอดยอดที่แล้วนะครับผม อ่าโอนเข้ามานะครับ เสร็จเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็แค่แนะนำวิธีการเข้ามาเอานะครับ รหัสกระเป๋าแล้วก็วิธีการโอนนะครับผม อ่า ก็จะทำประมาณนี้แหละครับผม ต่อไปนะผมก็จะเป็นคลิปวิธีการ เข้าไปวางขายนะครับ วางขายเหรียญตัว Trx นะครับผมในกระดานของสตางค์โปรนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ